นะครับ ต่อมา ชื่อก็ลงลงตรงตัวเวลาเรียกก็จะเรียก violet นะครับ ตรงเลยนะ dioxolene นะครับ ไม่เรียกยาวเรียกแค่ violet ก็ก็ให้เข้าใจตรง ต่อมาเป็นสีในตระกูลน้ำเงินซึ่งซึ่งสำคัญมาก ชื่อนี้จะได้ถูกคุณแหลมจะเรียกบ่อยมาก cobalt cobalt blue นะครับ cobalt blue cobalt คือสีบรรยากาศนี่สีที่อยู่เป็นละอองของสี เอ๊ะมันมีเริ่มมีศัพท์ภาษาศิลปะละคำว่าละอองของสี จะดูฟังดูกระแดะอย่างเลยเนาะ เนี่ยมันมี คำว่าละอองของสี เนี่ยครับมันเป็นสิ่งที่เราพูดกัน ว่าละอองของนี้ ออกมาสะท้อนมาอย่างเงี้ยนะครับคำว่าละอองของสี บรรยากาศของสี cobalt blue นะครับ ต่อมาคือแม่สี นะครับนะครับ Prussian blue นะครับ Prussian blue แม่สีน้ำเงินนะครับ ในในในตระกูลของของสีน้ำเนี่ย มันจะเราจะไม่ใช้อยู่สองสีนะครับ บางคนก็ใช้แต่ว่าคุณครูก็ไม่แนะนำให้ใช้คือสีขาวกับสีดำสีขาวได้จากกระดาษอยู่แล้วนะครับ กับตัวน้ำเชื่อม สีดำเนี่ยมันจะได้จากสีกลางรวมๆกัน นั้นก็เลยจัดสีที่เข้มที่สุดนะครับ ออกเป็นสีน้ำเงินและในบรรยากาศที่ไว้สำหรับเก็บเงาหรือรายละเอียด มันเรียกว่า indigo นะครับสีน้ำเงิน ต่อมา คือสีกลุ่ม ที่เป็นสีน้ำตาล นะครับ เอ๊ะทำไมทำไม คุณครู เอา yellow oak ชื่อก็บอกว่าสีเหลืองไม่ไปอยู่กลุ่มนั้นล่ะทำไมมาอยู่กลุ่มสีน้ำตาล เพราะมันมีคำพ่วงท้ายว่า oak yellow oak มันเป็นสีกลุ่มไม้ครับ ต้นไม้ลำต้นนะครับ สีพื้นพื้นสีพื้นดินสีอะไรที่เราต้องเจือนะครับ yellow oak ต่อไปคืออะไรครับ burnt china นี่ครับ burnt china อยู่ตรงนี้ ดูดีเลยนะครับ ต่อมาคือ burnt umber สีน้ำตาลไม่ไหม้ แล้วมันจะเรียกยังไงล่ะ แล้วมันมีในกลุ่มน้ำตาลเนี่ย ของของวินเซอร์เขามีถึงเป็นร้อยสีนะครับ มี burnt umber burnt umber gummer burnt umber light burnt umber dark มีอีกเยอะ แต่เนี่ยเอาแค่เนี้ยที่ครูจัดให้นะฮะเอาให้เรียนรู้ เดี๋ยวไอ้พวกนั้นคือศิลปินเวลาเขาทำเขาขี้เกียจเขาเริ่มไม่อยากผสมสีงั้นเขาก็เลยจัดไว้ให้เรียบร้อย ต่อมาคือกลุ่มสีเขียว นะครับ นี่ไง sap green sap green นี่แหมเป็นชีวิตจิตใจของศิลปินทุกคนเลยครับ เพราะว่านี่ฮะ sap green คือสีใบไม้ ที่โดนแสง ที่แตกแตก เห็นไหมครับเห็นไหมฮะเนี่ย และพอมันมีเงาสีเข้มๆลงมา เราไม่เรียก sap green ละเราเรียกว่า Hooker Green Dark นะมันมี Hooker Green Light อีก นะครับ Hooker Green Light คือผสมมาน้ำมากหน่อยก็เป็น Hooker Green Light Hooker Green Dark นะครับนะครับก็คือสีที่มันอยู่ในเงาในที่มืดนะครับใบไม้ อันนี้กระแดะมากเลยสีนี้สวยนะครับเรียกว่า Emerald Green เป็นสีสำหรับเขียนวัตถุสิ่งของนะครับนะฮะวัตถุสิ่งของขันอะไรพวกนี้นะสีจะตรงเลยเห็นไหมครับ นะฮะอ่ะชื่อของสีไม่ต้องท่อง ไม่ต้องไปจำอะไรมากมายพูดบ่อยๆหยิบบ่อยๆคุ้นเคยเองนะครับมันมีแค่สิบหก จานสีที่คุณครูเตรียมไว้ให้ทุกคนหยิบจานสีด้วยนะครับ มันมีอยู่สี่ขั้นตอนนะครับแต่ในที่นี้คุณครูจะพูดถึงสามขั้นตอน นะครับขั้นตอนที่หนึ่ง ก็คือเปียกบนเปียกเปียกบนเปียกคืออะไรครับเปียกบนเปียกก็คือว่าพู่กันชุ่มๆพื้นกระดานที่มัน พื้นกระดาษที่มันเปียกน้ำตลอดเวลา เมื่อเจอ สีปาดไปมันก็จะฟูนะครับ ต่อมา เปียกบนแห้ง เปียกบนแห้งคือพู่กัน ชุ่มๆน้ำ คือมีสีอยู่นะครับ วาง เขียน บนกระดาษ ที่เราเตรียมไว้แห้งๆไม่ได้ไปทำอะไรกับมัน มันก็จะมีรอยเป็นกลมๆเป็นคราบๆ ต่อมาก็คือแห้งบนแห้ง แห้งบนแห้งกระดาษแห้งกระดาษแห้งเลยนะครับ สีเข้มข้น แล้วก็ปาดอย่างฉับไว วิธีที่สี่ที่ไม่ได้บอกก็คือการเตรียมเป็นเทคนิคที่มันสูงขึ้น เตรียมพื้นนะครับกระดาษขูดขีดใช้กระดาษทราย เนี่ยอาร์ติสแล้วครับนะครับทำตัวไม่เหมือนคนอื่นแล้วปุ๊บขูดเขียน ตัวแทนที่จะใช้สีน้ำก็ใช้แอลกอฮอล์บ้างอะไรเงี้ยครับเอาเกลือมาโรยบ้างอะไรต่างๆนั้นในคลาสเนี้ยจะไม่พูดถึงตัวนี้นะครับ วิธีหลักๆคือสามวิธี เปียกบนเปียก เปียกบนแห้ง แห้งบนแห้ง นะครับ เปียกบนเปียกเหมือนชีวิตฉันเลย ชีวิตที่มันเปียกมันชอกช้ำหยิบพู่กันขึ้นมานะครับ เอาสักช่องหนึ่งเอาเอาเป็นช่องซ้ายสุดนะครับช่องซ้ายสุด ระบายไป ให้เขาเปียก นะครับให้เขาฉ่ำๆ รอจังหวะ ผมก็เซ็ตตัวเขาแล้วนะครับให้มีน้ำฉ่ำๆเอาละวันนี้มาที่จานสี มันมีข้ออันหนึ่งที่มันเป็นความเคยชิน เป็นความเคยชินที่ผิดพลาด ทำไมครูแหลมถึงเรียกเรียกแบบนั้นแหมไม่น่ารักเลยความเคยชินที่ผิดพลาด ก็คือเป็นความเคยชินที่ผิดพลาดที่ไม่เคยแก้ไขหรือปรับ ปรุงมันเลยนะครับ สมมติว่าครูให้เตรียมสี นะครับ แล้วเราก็จะจุ่มสีไม่อย่าเพิ่งทำตามนะครับนี่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดี เนี่ยปุ๊บก็เตรียม พอครูแหลมบอกเอาน้ำเพิ่มหน่อยเราทำอะไรครับเอาพู่กันนี้ใช่ไหม จุ่มไปที่น้ำน้ำมันก็หายไปนี่ฮะสีมันก็ถูกละลายออกไป เป็นความชินที่ผิดพลาดมาตลอด มันเหมือนอะไรหลายๆอย่างในชีวิตเราลองสำรวจดูเราเป็นเช่นนั้น ขันทำไมถึงเตรียมไว้สองสองอันหนึ่งสำหรับ ล้างพู่กันสองไว้เป็นตัวผสมสี จุ่มฟองน้ำอะครับ มาบีบ หมดไปละปัญหา ชีวิตนี้ไม่มีละ อะไรที่ พูดบ่อยๆปากเปียกปากแฉะนี่ไงมันหมดเริ่มที่ตัวเราเราแก้ปัญหาตรงนี้นะ เวลาจะเติมสีสีก็หยิบ อ่าอีกหน่อยก็ก้าวหน้าขึ้นก็ไป เท่หน่อยก็เป็น เหมือนเหมือนที่ทำเคมีในห้องวิทยาศาสตร์ที่เป็นมีหัวจุกบีบปุ๊บ เหมือนยาหยอดตานะครับปุ๊บที่หยอดตานะครับก็จะดูแบบโปรหน่อยนะครับ มาดูที่กระดาษ นะมันพองๆใช่ไหมครับแสดงว่าเขาชุ่มๆน้ำอยู่นะครับ เอาละ เตรียมนะเตรียมนะเตรียมเตรียมเตรียม เตรียม บีบน้ำนะครับ นะครับ ไว้สัก สามช่อง บีบไปสามช่อง เริ่มต้นที่ สีอะไรดีแม่สีก่อนดีไหม เหลืองแกมบอดจำได้ไหมครับอยู่ช่องที่สอง เหลืองแกมบอดเหลืองแกมบอดเหลืองแกมบอด นะครับเหลืองแกมบอด ก็ผสมลงไป ลองผสมลงไปครับ สักช่องหนึ่งที่เราเตรียมน้ำไว้ เอาจำนวนที่มันเข้มข้นหน่อยนะครับ แต่อย่าลืมว่าสีน้ำก็คือสีน้ำนะ มันจะไม่ข้นเท่ากับสีน้ำมัน สีพลาสติกทาบ้าน สีโปสเตอร์นะครับ สีน้ำมันคุณสมบัติเขาคือเขาโปร่งแสง ขณะที่พื้นยังหมาดๆ ลองไปที่ที่กีบหนึ่งปื๊ดเฮ้ยเขาไหลใหญ่เลย ลองดูครับ ลองดู ล้างผู้การ เตรียมสี Crimson Red นะครับ แดงสุด มุมสุดเลยนะครับ มุมสุดเลย เตรียมไว้ เตรียมไว้ แล้วหย่อนไปตรง จุด จุด จุดไปที่ ตรงเกสรที่เราทำ เขากำลังบอกอะไรครับ เขาจะบอกว่ามันควบคุมไม่ได้เลย ฉันควบคุมเธอไม่ได้เลย เห็นไหมครับ สีน้ำเขามีธรรมชาติ เหมือนคนเลยอ่ะ เหมือนอารมณ์ของคนเลยเห็นไหมครับ ควบคุมไม่ได้เลย เอากลับกัน เอาดอกอื่นครูแหลมเอาสีที่ Crimson Red ที่อยู่ ที่เหลืออยู่นี่นะครับ ป้ายไปที่กีบ ล้างผู้การ เตรียมสีน้ำเงิน นะครับ Prussian Blue น้ำเงินแม่สี นับจาก Crimson Red หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ช่องที่ห้า โอ้นี่บอกกันละเอียดยิบเลยนะครับ ลองจุ่มไป ปึ๊บ นะครับ เปียกบนเปียก เราเรียนรู้ได้ครับว่า ถ้าพื้นที่ที่มันเปียกเนี่ย มันควบคุมไม่ได้ แต่สถานการณ์มันหยาบ นะครับเวลาเขาแห้งนะครับมันมันจะมีความงามเกิดขึ้นก็จะสวยงาม นี่คือเปียกบนเปียก นะครับนี่นี่คือเทคนิค เปียกบนเปียกครับเราเรียนรู้ได้นะครับ ลองค่อยๆลองทำดูทดลองดูครับ วันนี้วัน อาทิตย์ที่เจ็ด พฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะครับ นักเรียนทั้งหมดแปดคน ก็กำลังมีสมาธิ กับการเรียนรู้ในการขั้นตอนของการรู้จักสี เปียก บนเปียกแล้วก็เปียกบนแห้งนะครับ โดยเอารูป ของ ดอกไม้นะครับที่เคยชินนะครับเป็นตัวนำเสนอนะครับ แบ่งเป็นสองส่วน นะครับคร่าวๆและ ส่วนส่วนแรกก็แบ่งเป็นสองสองส่วน นะครับ มาที่จานสี เตรียมสีเหลืองแกมบอร์ดไว้ เตรียมแม่สีไว้นะครับแม่สีทั้งหมดเหลืองแกมบอร์ดนะครับ แดง Crimson Red น้ำเงิน Prussian Blue นะครับเตรียมไว้นะครับ